ตะเนาะ
ไป
โอ้ยมากินหญ้า ถือหญ้ามากินน้ำหอม
กด
ไป
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าคุณ
เอาก็เตะขาขึ้นว่ะ
เอา
มา
ขาตรง
มาดูควานนะคะควาน
ตั้งเสียมัน
ตรง
สาวหรือว่าควานอะไรนี่
กูจะขึ้นขาเออ
เอา ขึ้นสร้างได้บ่
ดีที่หยัง
<laughs> ดีดี
เอา
เอาใหม่ดู
เอา ฮึบ
เอ๊ะมันก็ขาหลังขาหนึงเหยียบฟังพี่มันก็ดีมันงอขานี่
บ่มีกระโตกันตีมันขึ้นบ่ได้เขาเสีย
อุ๊ย สร้างง้อขาให้เพิ่นแห้งยังขึ้นบ่ได้อยู่โอ้เก้าอี้สิหักซะเนาะ
เอา
บ่
เอ๊ะ
มา
ยับไปพุ่นน่ะ
เอามองหามันเป็นดินทรายอยู่ไม่เหยียบมันตั้งไปเอ๊ะ
อันนี้หนัก
เอามาลุ้นกัน
เอา
จะขึ้นได้ไหม
เอ๊ะ
เอานิ่งมามามา เอากระโตะว่างไว้นี่น่ะแล้วสินำไปหยัง เขาให้เหยียบขา
อย่ามา
ขาแม่
สร้างขึ้นตัวละแล่นเหยียบ
เตะขาแม่มันจับขาเฮา
ทุ่นขามันน่ะแม่โอ้นั่นแม่
งับ
เอาขาเตะขาตั้งขันตัวเออยกสูง
ทุ่นขาสร้าง สูงจับ
สูงฮึบฮึบ <laughs>
เอา ปลากันเลยปลาทางไหนเนาะ
อุ้ย
ไป ไปจังไหน ไป
เอาไปจังไดบ่นี่เอาสิเอาสร้างมาได้บ่บ่นี่เอา
ไป ไป
เอาถือ
อุ้ย
ป้าไปปลามันอยู่นั่น
ถือไว้เออถือไว้ถือบักนัดมาพร้อม <laughs> ปีบอกว่าไปน้ำควันไม่ย่านบ่ได้กินหญ้าเอาหญ้าไปพร้อม
ไปทางไหน
ไปทางนี้เดี๋ยวทางไหน
เจ้านี่ก็เลี้ยวมันว่าเตะขากันคอย
ไปใส่ละเอา ค่อยค่อย
ไปทางนี้นะ
พาจวดตะเนาะ
ไป
โอ้ยมากินหญ้า ถือหญ้ามากินน้ำหอมเสยอยู่
ไป
โอ้ไปว่าสัน
นั่นเอาบักนัดมาไว้ยัง
ค่อยค่อย
บอกมันคอยนะแม่ล่ะ
คอยคอย คอยของป้า ไปทางนี้
เย็น
ปี
กินบักย่อม
โอ้ยสั่งป้าหมุนเขาป้าก็ไปน้ำสั่งอาดลาดพี่น้องโอ้ยคือบ่น้อมะไม่นี่น้อ
ไปไว้
ฮะ ควันนี่คือบ่น้อ อู้ไปบอก800,000เลยบ่แม่นสั่งสิพาเล่นเขาป่าสติละหึ
เอา ขาตัวขาเนี่ยมองข้อหน่อยเอาดิ
มองไหนฉันที่นะเอาหนีไป
มองข้อมันไว้ นี่มองขามัน
คือบ่ล่ะ เป็นจังได ฮะ
บอกมันค่อยนะ
คอย
เอ้ยมันจะเปล่าไปหาน้ำมันเลย
คอยคอย คอย คอยเฮ้ย
<laughs> พ่อมันบ่ค่อยว่าซั่น <laughs> ตาย
ป้ากับปลาทั้งใดผู้สั่งกระเด็น
เสีย สั่งบ่ไปตามคนบอกได้นี่สั่งไปตามใจสั่งได้นี่
เดี๋ยวบอกมันเบียนมันเดียว
เบน เอา
ไปแล้วบัดเนี้ย
เอาสิ
เอาไปได้ไหน
เบียน
ไปแล้ว เฮ้ยเนาะ
เอาสิเดียวพอไว้ยังมันติดขาทางซ้ายก็เบียนไป
เขาติแล้วมันขอทางไหน
มันสิพาไปหานะโม
พูนน้ำโมอยู่ปักหลัก
ไป
เอ้า
ไป
ไปกระดิกขามา
บ่อยากไปอีกบัดนี้ โอ้ยปีเอ้ยปี
เดี๋ยวพี่อ้อมพากันมานะบ่ได้ไปไสดอก
บอเบน เบน เบนมา
เห็นไหม
เบนพี่เบนพี่มาพี่ลงมาพี่
ลงเห็นยัง
เห็น
ไป
ปีสิพาไปเขาป่าปองใด
เห็นไหมเนาะ
ฮะ
เดี๋ยว
เห็น
โอ้ยคือบ่นอ
เดี๋ยวนี้เลย
คือบ่นอคือบ่นอคือไปน้ำป่าน้ำดงไปน้ำข้างทางไปทั่วทีบทั่วแดนแต่นอบัดนี้นอ
เอาในป่าเนี่ย เห็น
<laughs> สิพาพ่อไปเตะบ่องใดนอ
ย่างจะได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่
ถนนนี้พี่ปีจอง
เห็น
บีนมา
มาลุ้นกันแม่แม่
เห็นมันบ่ยับเกิดมานำเลยมันเป็นย่างให้เอ็มที
สิไปหอดใส่นอบัดนี้นอ
เดี๋ยวมันย่างไปทางคนเห็นขากลางขวา
เอาหัว
เออกลางขวานี่เห็นออกมันเบนนั่นได้ไหมล่ะเออ
เบน เบน เบนเอาหมุนแล้ว
แห้ง
เบน
เห็น
เบนเนี่ย เอา
<laughs> โอ้ยป้าสั่งจะไหนมาแม่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตาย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  พระเจ้าจอด
โอ้มันแรงไม่ถาง
เอาบอกเบรกเบิ้งบอกมันเบรกว่ะ
คอย เบน
เออ
เบน
หลุดหลุด ผู้บ่าวหัวขวัญผู้บ่าวเห็นผู้สาวขี่สร้างผู้บ่าวหัวขวัญเลยวะ เออ ผู้บ่าวแซวเลยวะ โอ้หันหน้ามา
เอา หยิบก้อนไหนมั้งเอา
นี่แล้ว
มันก็บอกว่าเอา
หนีไปหนีไปเฮ้าตัว
เอา
เห็น
<laughs> น่าจ่อยหัวเราะ
สร้างก็บ่เป็นเว้น
เบนเนี่ยเบน เอา
อันกี้อันนี้สิมา
ไปหอดใส่เนาะโอ้โอ้โอ้
คอย คอย คอยไม่พอ
มาพี่ต่อมา
โอ้ โอ้
ต่อมา
ค่อยค่อยค่อยกับบ่ค่อยเนาะ
ไป เอา เอา เด็กมา เอา
เอา เปลี่ยนควานเอา
เอาขึ้นมา
มันไหน
ขึ้นมาหาเด็ก เอาพี่เอา นั่งจับ
จับดีๆจับดีๆ <laughs> สิเปลี่ยนควาน <laughs> ดีๆดีๆ
ไป
กลาง
<laughs> นั่งกลางๆแยงมันสิเอียง โอ้บ่ไหวบ่ไหว บ่ผ่านมาบ่ผ่าน ต้องได้เปลี่ยนมาใหม่ โอ้
เปียกหมดเลย
ฮะ เปียกตัวนอสั่งอาบน้ำมาใหม่ๆ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ตายตายตาย
ออกงาม
พี่ปีว่า สิล่องควานใหม่แหมพี่ปีว่า ม่วนบ่นั่งข้างบนนั่น ฮะม่วนมันสูงบ่ ยำลงจังไดสิลงได้เนาะบาดนี้เนาะ เสียงพี่แก้วฮ้อง ยำลงสิลงได้บ่เนาะ ยำลงโดดลงเลยติ โดดลงเลย เวลาลงก็กระโดด